อยากได้บ้านปั้นหยา2ชั้นที่มีความร่วมสมัยผสานไออุ่นแบบญี่ปุ่น ผมกำลังพูดถึงบ้านหลังนี้เลยครับ P1265 แบบบ้านปั้นหยามินิมอลมูจิ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยรวม 239 ตารางเมตร งบประมาณในการก่อสร้าง 3,200,000 บาท จุดเด่นของหลังนี้เลยนะครับ หลังคาบ้านนะครับเป็นหลังคาทรงปั้นหยา ส่วนการตกแต่งของตัวบ้านนะครับเป็นสไตล์มินิมอลมูจิครับ มินิมอลมูจิของหลังนี้นะครับมีกระจกเป็นทรงกลมด้วยนะครับ มีการตกแต่งด้วยระแนงไม้เทียมนะครับบริเวณระเบียงชั้น 2 แล้วก็บริเวณระเบียงลานจอดรถชั้นล่าง รวมถึงนะครับประตูบ้านก็ยังใช้เป็นประตูไม้จริงด้วยแปลนบ้านหลังนี้นะครับจัดฟังก์ชันออกเป็น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำครับ ห้องนอนด้านบนจะจัดแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับคือห้องนอนทั่วไปกับห้องนอน master bedroom ครับห้องนอนด้านบนมี 2 ห้องแล้วนะครับด้านล่างมีห้องนอนถึง 2 ห้องด้วยกันครับผมจุดเด่นสำคัญของหลังนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือด้านล่างเป็นที่จอดรถด้านบนก็จะเป็นระเบียงนะครับระเบียงของบ้านหลังนี้นะครับจะใช้ราวกันตกเป็นแบบกระจก temper ครับหลังนี้จะมีห้องครัวอยู่ที่ความกว้าง 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับออกแบบดีไซน์เป็นครัวรูปตัว U นะครับสามารถจัดพื้นที่วางโต๊ะรับประทานอาหารได้ครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าเทียบกันระหว่างแบบบ้านกับบ้านหลังจริงเนี่ยเหมือนกันมากเลยนะครับสร้างออกมานะครับนอกจากตรงแบบแล้วนะครับการเล่นสีการจัดแสงต่างๆนะครับของหน้างานทำได้ออกมาสวยกว่าแบบอีกด้วยนะครับผมอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับแล้วเราทำเรื่องยื่นกู้กับทางธนาคารบ้านหลังนี้จะต้องผ่อนธนาคารเดือนละประมาณ 22,000 บาทเท่านั้นเองครับและถ้าคุณกำลังจะสร้างบ้านไวๆนี้กำลังหาแบบบ้านอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงทักหาผมช่างหนึ่งโกดังแบบบ้านได้เลยนะครับ